ฟุตบอลทีมชาติไทย พบอิรักนัดชิงคิงส์คัพครั้งที่ 51 กำลังจะเริ่มต้นแล้ว คุณพร้อมที่จะเชียร์ทัพช้างศึกคว้าแชมป์หรือยัง แต่เดี๋ยวก่อนคู่นี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจมากมายที่คุณอาจพลาดไป But here's where it gets controversial. ทีมชาติไทยและอิรักมีประวัติการแข่งขันที่ยากจะคาดเดาได้และนี่คือสิ่งที่ทำให้การแข่งขันนี้น่าสนใจยิ่งขึ้น And this is the part most people miss. การวิเคราะห์บอลและตารางบอลวันนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจการแข่งขันนี้ได้ดีขึ้น และคุณจะสามารถตัดสินใจได้ว่าจะเชียร์ทีมไหนในนัดชิงชนะเลิศคิงส์คัพครั้งที่ 51 นี้ดูบอลสด ทีมชาติไทย พบอิรัก ถ่ายทอดสดฟุตบอลคิงส์คัพครั้งที่ 51 นัดชิงชนะเลิศจากสนามกลีบบัวจังหวัดกาญจนบุรีวิเคราะห์บอลตารางบอลวันนี้เวลา 20 นาฬิกาเชียร์ทัพช้างศึกคว้าแชมป์ผลบอลล่าสุดถ่ายทอดสดฟุตบอลทีมชาติไทย พบอิรัก ดูบอลสดคิงส์คัพครั้งที่ 51 นัดชิงชนะเลิศตารางบอลวันนี้ 7 กันยายน 2568 เวลา 20 นาฬิกาจากสนามกลีบบัวจังหวัดกาญจนบุรีร่วมเชียร์ทัพช้างศึกคว้าแชมป์ถ้วยพระราชทานคิงส์คัพพร้อมอ่านบทวิเคราะห์บอลเช็คผลบอลล่าสุดรายชื่อผู้เล่นทีมชาติไทยดัก อุบอลสดถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ 51 เชียร์นักกีฬาทีมชาติไทย คว้าแชมป์ห้ามพลาดทีมใดจะคว้าชัยไปครองวันอาทิตย์ที่ 7 กันยายน พุทธศักราช 2568 เวลา 20 นาฬิกาวิเคราะห์บอลความพร้อมก่อนเกม ทีมชาติไทย พบอิรัก นัดชิงคิงส์คัพครั้งที่ 51 ทีมชาติไทย ภายใต้การคุมทีมของมาซาทาดะ อิชิอิ ไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บ พร้อมโรเตชันบางตำแหน่ง จากเกมชนะฟิจิ โดยปฏิวัติคำไหม ลงเฝ้าเสาแนวรับสุพรรณทองสงจับคู่ทรงวุฒิใคร่ครวญแดนกลางพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุล ประสานงานกับธีรดลฉ่ำรัศมี และมีชนาธิปสรงกระสินธ์ปั้น เกมรุกส่วนริมเส้นเจริญศักดิ์วงกรกับสุภโชคสารชาติ ช่วยสนับสนุนหน้าเป้าสุภชัยใจเด็ด ด้านอิรักของเกรแฮมอาโนที่เพิ่งเฉือนฮ่องกง 2-1 สภาพทีมสมบูรณ์ ไม่มีใครบาดเจ็บแนวรับมีซาอิดทาซีน ยืนเป็นหลัก และเรบิน ซูลากากับฟรานปูโตรสมีโอกาสได้ออกสตาร์ทกองกลาง ใช้ประสบการณ์ของโอซามาราชิต ผนึกกำลังกับดาวรุ่งยุโรปมอนทาเดอร์ มาดเยตและมาโกฟาจี โดยมีไอเมนฮุเซน ยืนหอกตัวเป้าไล่ล่าประตูตารางการแข่งขันฟุตถ่ายทอดสดฟุตบอลพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ 51 วันที่ 7 กันยายน 2568 สนามกีฬากลางจังหวัดกาญจนบุรี กลีบบัว เวลา 16 นาฬิกาฮ่องกงพบฟิจิเวลา 20 นาฬิกาไทย พบอิรักผลบอลล่าสุด ผลบอลเมื่อคืนชิงแชมป์เอเชีย U23 2026 รอบคัดเลือกเลบานอน 2-2 ไทยติมอร์เลสเต 0-6 ออสเตรเลียลาว 0-7 เกาหลีใต้บังกลาเทศ 0-1 เยเมนโอมาน 0-1 อิรักมองโกเลีย 0-7 มาเลเซียเมียนมา 1-2 ญี่ปุ่น ถ่ายทอดสด ฟุตบอลทีมชาติไทย พบอิรัก นัดชิงคิงส์คัพครั้งที่ 51 ดูบอลสดผ่านทาง ไทยรัฐทีวีช่อง 32 YouTube BG Sport คลิก https://www.youtube.com/watch?v=WB6257mbyw คุณคิดว่าหาทีมชาติไทยจะคว้าแชมป์หรือไม่ มาติดตามการแข่งขัน และแสดงความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง